สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย บริหารงานโดยนายมงคลสำราญภูมิ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดแนวทางพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการครอบคลุม ห้า ประเด็นดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan เพื่อเป็นกรอบและแนวทางในการบริหารจัดการในสำนักงานที่ดิน ซึ่งสำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำโครงการด้านระบบงานบริการจำนวน สิบสอง โครงการ การพัฒนาด้านบุคลากรจำนวน สาม โครงการ โครงการด้านสิ่งอำนวยความสะดวกจำนวน สอง โครงการ หนึ่ง กิจกรรม และโครงการอื่นๆ จำนวน สาม โครงการ และได้นำแผนปฏิบัติการไปถ่ายทอดให้เจ้าหน้าที่ทราบ และนำไปปฏิบัติในการประชุมประจำเดือน ประเด็นที่ สอง การป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ สำนักงานที่ดินได้จัดทำโครงการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบในการปฏิบัติงาน ได้ประกาศเจตนารมณ์ No Give Policy งดรับ งดให้ มีจอภาพแสดงค่าธรรมเนียมอย่างเปิดเผย มีระบบควบคุมการเบิกจ่ายห้องสารระบบ ประเด็นที่ สาม การจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลทะเบียนที่ดิน และการควบคุมคุณภาพของงานบริการ มีการประชุมเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียน มีคำสั่งแบ่งงาน และมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการปฏิบัติงาน มีการตรวจสอบและรับรองจากผู้จดทะเบียน ว่าการปรับปรุงข้อมูลเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบและทำลายเอกสารเกี่ยวกับที่ดินตามโครงการเป็นประจำทุกวัน รวมทั้งวันหยุดราชการ และมีผลการเชื่อมโยงข้อมูล เชื่อมโยงได้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ประเด็นที่ สี่ การเร่งรัดงานบริการประชาชน ฝ่ายทะเบียนมีการจัดทำโครงการสะสางงานค้างฝ่ายทะเบียน และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายรังวัดมีการจัดทำโครงการสะสางงานค้างฝ่ายรังวัด และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง กลุ่มงานวิชาการที่ดินมีการจัดทำโครงการสะสางงานค้าง โดยแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบแต่ละเรื่อง ฝ่ายอำนวยการ การรายงานในระบบ เอ็ม ไอ เอส สามารถดำเนินการได้ภายในกำหนด ความสำเร็จของการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีในหน่วยงาน หรือการแสดงบทบาทความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ สามารถดำเนินกิจกรรมได้มากกว่า เจ็ด กิจกรรม ประเด็นที่ ห้า การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน ได้ดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐานการให้บริการด้านกายภาพที่สำนักงานที่ดินจัดให้มี เพื่อการสนับสนุนให้สำนักงานที่ดินได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ครบทั้ง สิบสี่ ข้อ มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้ระบบสมาร์ทแลนด์และช่องทางการรับชำระค่าธรรมเนียมต่างๆผ่านธนาคาร ทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และปิดประกาศ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีจะได้มุ่งมั่นพัฒนาระบบการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน ดังคำขวัญที่ว่า กรมที่ดินยุคใหม่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจประชาชน